ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย ไม่ต้องพนมมือ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้ทำความเข้าใจกับใจของเราแล้วหรือยัง ทำความเข้าใจกับกายของเราแล้วหรือยัง เพียงแค่การเจริญสติให้ต่อเนื่องเชื่อมโยง พวกเราก็ยังทำกันได้ยากอยู่ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกหลวงพ่อก็ได้เพียงแค่พูดชี้แนะวิธีอุบายแนวทาง หลักการจริงๆแล้ว พวกท่านจงพยายามทำตั้งแต่ตื่นขึ้นมา การเกิดของใจ ใจที่ปกติเป็นอย่างนี้ ความหมายเป็นอย่างนี้ อาการของความคิดเป็นอย่างนี้ ใจเคลื่อนเข้าไปรวมกับความคิด รู้เท่าทัน ใจจะแยก ใจจะหงาย แยกรูปแยกนาม การตามทำความเข้าใจทุกเรื่องอีก ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผลอีก แต่การทำบุญให้ทาน ทุกคนมีกันปรารถนากันอยู่ ก็ต้องพยายามศึกษาให้ละเอียด เป็นชีวิตของเราที่จะต้องชี้แนะตัวเองแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเราเอง อะไรคืองานสมมุติอะไรคืองานวิมุตติ กายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรวิญญาณในกายทำหน้าที่อย่างไร ทำไม วิญญาณหรือว่าตัวใจทำไมถึงเกิด ทำไมถึงหลงเขาเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้หรอก เขาหลงมาตั้งนาน เราพยายามเจริญสติเข้าไปอบรมบ่มควบคุมดูแล ชี้เหตุชี้ผล ดับความเกิดคลายความหลงละกิเลสดับความเกิด หนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทนใจของเราให้ได้ เราอาจจะควบคุมใจของเราได้อยู่เป็นบางเรื่องบางครั้งบางคราว แต่เราไม่ได้ทุกเรื่องเราก็ต้องพยายาม ไม่ได้ไม่ไม่ถึงจุดหมายวันใดก็ถึงจุดหมายวันหนึ่งตราบใดที่เรายังสนใจอยู่ อย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าหมด โอกาสหมดเวลาหมดสมัยไม่ใช่ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ทันสมัยที่สุดทุกศาสนาทันสมัยหมด แต่พุทธศาสนาท่านสอน สูงที่สุดกว่าทุกศาสนาอื่นคือเรื่องหลักของอนัตตาความว่างเปล่า ศาสนาอื่นนั้นก็อยู่ในระดับของพรหมวิหาร ความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่พุทธศาสนาท่านให้สูงขึ้นไปอีก คือหลักของอนัตตาการปล่อยการวาง การรับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญารับผิดชอบต่อตัวเราเสียก่อนรับผิดชอบต่อ ใจของเราต่อสมมติของเราทำไมเราถึงลำบากเราขาดตกบกพร่องอะไร ทำไมเราต้องค้นให้ลึกๆค้นหาไม่เจอก็เป็นเรื่องของกรรมวิบากของกรรม มาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรมกรรมอดีตกรรมอนาคต นี่กรรมอยู่ปัจจุบันเราต้องดูรู้ถ้าใจของเราคลายออกจากความคิดเราจะเข้าใจในเรื่องกรรม ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้เราก็จะเข้าใจในความเกิดความดับของจิตวิญญาณของอาการของวิญญาณ อะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนินอะไรเป็นประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนศึกษากันมามาก ปัญญาเก่าปัญญาโลกีเราเปลี่ยนปัญญาโลกปัญญาโลกีให้เป็นปัญญาธรรม ถ้าใจของเราคลายออกจากขันธ์ห้าเราละกิเลสได้ นี่ปัญญาที่เราศึกษาเราเรียนมาก็กลายเป็นปัญญาธรรมแต่คิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตก็เป็นสติปัญญาคิดใจว่างรับรู้อยู่ การพูดง่ายการลงมือการละกิเลส การสำรวจการทำความเข้าใจกายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ ลักษณะของการเจริญสติเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาสติพลั้งเผลอได้ยังไง นี่กิเลสเหตุจากภายนอกมาทำให้ใจเกิดหรือเกิดจากภายใน กายของเราเนี่ยเป็นก้อนบุญเป็นก้อนกรรมเป็นก้อนของกิเลส ถ้าเรามาสังเกตมาวิเคราะห์ดีๆแล้วเราจะเห็นของดีเยอะ กว่าเราจะรู้ความเป็นจริงได้เราก็ต้องอาศัยสร้างบุญสร้างบารมี ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บเหมือนกับการปลูกผลไม้รากไม้สักต้นเราจะเร่งให้ออกดอกออกผลให้สุกวันเดียวก็ไม่ได้ เราก็ต้องหมั่นดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยให้ ความอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างจิตใจก็เหมือนกัน การเจริญสติมีหรือไม่การละความเกียจคร้านการสร้างความเพียรการสังเกตการวิเคราะห์การละกิเลส ออกจากจิตจากใจของเรา เราละทีนั้นทีนี้ใจไม่เกิดมันใจไม่เกิดกิเลส มันก็ปกติมันก็ว่างคำว่าปกติความหมายว่าอย่างไรคำว่าศีลหมายความว่าอย่างไร คำว่าสมาธิหมายความว่าอย่างไรคำว่าปัญญาเป็นลักษณะอย่างไร ศีลความปกติเป็นลักษณะอย่างนี้คือใจปกติปกติระดับไหน ระดับต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ หรือระดับกายระดับวาจาเพียงแค่ศีลสมมุติศีลสังคมก็ยัง ทำความเข้าใจกันไม่กระจ่างคือศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีล สมมุตินี่แหละเราก็ต้องทำความเข้าใจศีลวิมุตติคือศีลที่ใจคือปกติ เราต้องศึกษาให้ละเอียดเข้าถึงความหมายนั้นๆทั้งที่มีอยู่ในกายในใจของเราหมดแต่เราจะทำให้ต่อเนื่องกันหรือไม่เท่านั้นเอง ส่วนใจที่เป็นสมาธิหรือว่าใจที่ปกติ ปราศจากการเกิดเป็นอย่างไรใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร ใจที่ปล่อยวางขันธ์ห้า ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไรสมาธิที่ละกิเลส ออกจากใจของเราให้ได้หมด ก็เรียกว่าสมาธิธรรมชาติที่ปราศจากกิเลส สมาธิด้วยการข่มเอาไว้อย่างเช่นเรามากำหนดลมหายใจหรือว่าเอาคำบริกรรมเข้าไปกำกับ อันนี้ก็เรียกว่าสมาธิข่มหรือว่า หินทับหญ้าถ้าเผลอเมื่อไหร่เขาก็ไป ถ้าเราแยกรูปแยกนามได้ทำความเข้าใจได้เออขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ที่ท่านบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในขันธ์ห้า แล้วก็รอบรู้ในโลกธรรมแปดที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว ทุกเรื่องในชีวิตของเราเราต้องศึกษาให้ละเอียดแต่ต้องรู้ฐานของใจให้ได้ รู้ฐานของใจให้ได้ก็ละกิเลสให้เข้าถึงฐานตัวใจของเราให้ได้ปฏิบัติธรรมไม่รู้จักใจ มันจะรู้ธรรมได้ยังไง เจริญสติไม่รู้จักลักษณะของสติไม่รู้จักความเชื่อมโยงไม่รู้จักต่อเนื่อง มันจะไปรู้ความจริงได้ยังไงเราก็ต้องพยายามฝึกฝนตัวเราแก้ไขตัวเราปัญหาทุกอย่างก็อยู่ที่เราเป็นเรื่องของเราทั้งนั้น แก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาสักวันหนึ่งก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทาง ถ้าเราสังเกตทันใจก็จะคลายออกจากความคิดตามดูรู้เห็นความเป็นจริงใจเกิดกิเลสเราก็ละกิเลสที่นั่นที่นี่มันก็จะเบาบางลงไปเรื่อยๆก็ จิตใจของเราก็ยกระดับชั้นขึ้นไปเรื่อยๆความสะอาดความบริสุทธิ์เราไม่อยากจะได้ความบริสุทธิ์เราก็ได้เราไม่อยากจะได้ความสะอาดเราก็ได้ นี่การได้ยินได้ฟังในบางทีเห็นพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเพราะเรายังเข้าไม่ถึงถ้าเราเข้าถึงแล้วพูดอะไรเนี่ยน้อมดูใจของตัวเราเออใจของเราเป็นอย่างนั้นใจของเราเป็นอย่างนี้เราดับได้ ระดับนั้นระดับนี้จะมีความสุขมีความสนุกสนาน กิเลสตัวไหนมาเล่นงานเราเราพลั้งเผลอให้กิเลสหรือไม่ กิเลสเกิดขึ้นจากใจโดยตรงหรือเกิดขึ้นจากเหตุมาจากภายนอกมาทำให้ใจของเราเกิด เราก็จะได้ฟังธรรมตลอดเวลามีคนมาพูดมาด่ามาว่าเราก็ได้ฟังธรรม ใจของเราเกิดหรือไม่ ตากระทบรูปใจของเราเกิดความยินดียินร้ายหรือไม่ถ้าเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเราก็เป็นการยุ่งเกี่ยวด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล ถ้าจะหลบหลีกก็หลบหลีกด้วยสติด้วยปัญญา อยู่ด้วยปัญญาล้วนๆก่อนที่จะอยู่ด้วยปัญญาล้วนๆเราต้องศึกษาให้ละเอียด ให้ปรากฏขึ้นที่ใจหมดความสงสัยหมดความลังเล ในพระรัตนตรัยใน คำสั่งสอนของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าก็จะมาอยู่กับใจของเราไม่ต้องไปหาที่ไหน ถ้าเราเจริญสติเข้าไปหมั่นพร่ำสอนใจของตัวเราสติปัญญาเนี่ยแหละเป็นอาจารย์คอย พร่ำสอนใจของเราชี้เหตุชี้ผลจนใจยอมรับความเป็นจริงได้มองเห็นเหตุเห็นผลไม่ต้องไปตามหาที่ไหน ตื่นขึ้นมาก็รีบดูรีบแก้ไขเราหมดความสงสัยเท่านั้นเองก็ขอให้ทุกคนจงเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางกันให้ เร็วให้ไวไม่ถึงภพนี้ก็ไม่ถึงวันนี้ก็วันหน้าไม่ถึงวันหน้าก็เดินหน้าปีหน้า ถ้าไม่ถึงจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้าเพราะว่าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ ก็ต้องพยายามกันเอาเรานี่ก็จะเริญธรรมเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอานะ